สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็เช้าวันที่ 11 พฤศจิกา 63 นะคะ จะพาไปเบิ่งอันฮูบึ้งค่ะ ค่ะ จะพาไปเบิ่งอันพญาบึ้งเพิ่นเอาคืนมาให้หรือยังเนาะยาย อันใดยาย
หัวหมูหั่นนะ
หึ
หัวหมูหั่นนะ มาเมื่อวานหมากินเบิด
หัวหมูฮะ
เพิ่นกินแล้วเนาะ
เออ โอ้ ตัวพ่อจังตามหลังเจ้าเนาะ เพิ่นได้กินหัวหมูนำติ ชื่อเพิ่นแม่นหยังมื้อนี้
ญาติเอา ญาติเอานำมือเฮา
ติ
ญาติ เออ มาฮอดแล้วเด้อ คือเอามาฮอดแล้ว
มาฮอดแล้ว
เบ็ดยามใช้
มาฮอดแล้ว
สุกแล้ว อันนี้ให้เพิ่นโตเทียนน่ะ แปลกๆ ใช่ป่ะ
แม่นหยังยาย
บ่มีจักอัน
ไปใส่
ขาวๆ นะก็บ่เห็น
เอาไปใส่ซะ
ก็นั่นแหละ ไปขาวๆ นะก็บ่เห็นเฮ้ย
ฮะ
อันขาวๆ ก็บ่เห็น ห่วย
ใส่วะนี่
เมื่อวานเจ้าก็เห็นนำกันบ่ข่อยอยู่
เห็น
โอ้ เพิ่นเอาลงไปไว้เบิด เพิ่นเอาไปให้เฮือนแล้วได้นี่
ติ บ่เห็น โตเห็นอยู่ แต่หากอันนี้บ่เห็น
หาจ้อยจัด
บ่เห็นบ่ยาย
บ่มี เอาลงไปเบิด
มันนี่มันหนีบเอาดิยาย เตรียมพร้อมมาหนีบเอาเลย
ห่วย เอาเล็กย่างมาปีนมาหนีบเอาเลยยังบ่เห็น ติ แม่นหยังมาเอ็ด
เอากะกวบไว้อยู่ มันหยังมา
กวบไว้อยู่ มันหยังมาเฮ็ดวะ
จักแล้ว ยาย อันที่จริงหั่นตั้งขันห้ายาย อันดอกไม้ก็ห้าคู่ เทียนก็ห้าคู่
มันก็ห้าแล้วล่ะอยู่นี่
อยู่ในนี้หั่น
ใส่ได้เบิดคู่อัน
ติ ครบแล้วแม่นบ่ ครบ แต่ก่อนยายก็เอ็ดแบบนี้แหละ
เออ
บ่ยาย
เออ
เอายาย อันนี้ขี้บ่มีติ
ไปใส่อันขาวๆ เจ้าก็เห็นนำข่อย
เห็น
มื้อนี้คือบ่มี
จักแล้ว บ่แม่นอยู่ในนี้บ่
มาสิมีหยังนี่
ใช่
ใช่ โอ้ย มันยังพวกกำลังหาอยู่ เฮ้ย มาฮอดใหม่ <laughs> มาฮอดใหม่กำลังหา เพิ่นเอาหนีเบิดแล้ว มื้อวานนี่เห็นอยู่ มื้อนี้ยังบ่เห็นหั่น เห็นบ่
ก็บ่ได้ส่องเบิ่งอันตัวที่ใบอันมื้อวานนี่เนาะ คำอยู่ในเพิ่นเนาะยาย
มันบ่เห็น บ่เห็น เพิ่นเอาลงไปล่ะ เพิ่นให้แม่นแล้วเฮ้ย
ติ
ให้แม่นแล้ว
บ่
ให้แม่นแล้ว
เอาไปใส่บัดนี้
ไปไว้เด้อ บัดเทื่อ ใหม่จังมาโคเลอีก
เอามานำ
โอ้ โคใหม่ยังมาขออีกเด้อค่ะ
ดอกไม้ก็จนเหี่ยวเนาะ เมื่อคืนเนาะ โอ้โห ฮูตรงสิเลยที่ยายที่ให้ฮะ ฮูตรง
เขาอยากเอาอีหยังมากวบไว้บ่ล่ะเนาะ
เอาหยังมาปิดไว้บ่
บ่เอาไม้กำหนึ่งมากวบไว้นี่นะ บ่ให้คนเห็นให้หยังนะต่อไป
โอ้
เทื่อใหม่มาเอาเด้อ ให้แล้วก็คือให้
อัดไว้
เพิ่นไปให้อยู่เฮือนพุ่นเฮ้ย
ติ
เออ
เออ
ให้อยู่เฮือนแล้ว เข้าความฝันข่อยแล้ว
บ่ เอา
เออ คักขนาด
ให้ตัวใดบัดนี้ ให้ตัวใดสะยาย
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันไปเลย
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกับไผ
ใกล้เคียงกับมันออกมากิน
บ่
เจ้าสิบอกไผก็บอกโลด
เอา
แล้วแต่เจ้า 205 เพิ่นไปบอกเฮือนแล้ว เห็นบ่ เพิ่นปิดอันนี้
บ่ เออ หั่นแหละ
เพิ่นปิดฮูแล้ว
บอกขึ้นมาเลยนะยายเนาะ
นี่เนาะ
ค่ะ
ที่เห็นก็อัดไว้ อันนี้ไว้หม่องนี้คือเก่า
นี่คือเก่าจ้ะ
พี่น้อง พี่น้องเฮา ลูกหลานเฮา
งามขนาดเลยผักกาดสอยเพิ่น เขียวอ่อมถ่อมอยู่พุ้นนะ เบิ่งแหน่พุ้นนะ งามขนาด
ป้าน้อยมาพี้จังหน่อยแหน่ ป้าน้อยจ๋า เจ้าน่ะเข้าไปเลย
แกะเอาผัก
เข้าไปหาเจ้า
แกะเอาผักยาย
เข้ามา บ่แล้วว่ามา
เบิ่งแหน่พุ้นนะ ผักกาด นี่ผักกาด ผักกาด สวยจัง ว่าหั่นน่ะกำลังว่านะ วันนี้สวยแล้ว ยายเอากำหนึ่งยาย เฮ้ย เก็บผัก
มะถั่วเอ็ดแน่ มะถั่วหั่น ปลูกแนว กูเดี๋ยวก็อามันว่าเจ้าจะพากินมาเด้อ กินแนว เอากับ เก็บ แล้วเจ้า 2 เม็ดนึงนะ เราค่อยปลูกหั่น 3 เม็ดนึง
มะถั่วหั่น โอ้
ข้างหัวกันเม็ดนึง โอ้ย ข่อยบ่มีเวลาข่อยหั่น
เออ ข่อยก็บ่มีเวลาปลูก คันบ่ตั้งใจปลูก มันก็บ่ได้ปลูกอะไร โอ้ย ข่อยก็แฮงยากกว่าเจ้า
แฮงยาก
ข่อยไปเกี่ยวข้าวผู้เดียวนี่
เออ ไป
ได้ไฮ่น้อยหนึ่งเมื่อวานนี่
ผักสวยมาก
สวยมากผัก เอาขี้ไก่ใส่
ขี้ไก่ใส่ติ
ขี้ไก่ก็บ่อันนั้น เออ เอาขี้ไก่เลย
ยายมาใส่ยายขี้ไก่ฮะ
เฮือนข่อยก็บ่ได้อึดขี้ไก่หั่น
เอาบ่ เอามาให้
กระสอบละ 70 บาท จะมาซื้อข่อยโลด
เออ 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 โอเค โอเค หาดี ของเราก็มีว่าซั่น
มีกะยา เจ้าบ่ขาย ข่อยขาย คำซ้ำมันสิได้บ่เงิน หาเงินหาคำเด้อค่ะ ผู้อื่นก็บ่ขาย สิขายให้เฒ่าเปรม
เจ้าก็ได้ เอาซื้อหนูผักหั่น
ซื้อดูผักว่าซั่น จั่งได้เงิน
ไว้ เจ้าเอาให้แล้วเด้อ ห้าไม้จังสิซื้อ
ต้องเอาขี้ไก่มาแลกผักแม่นบ่
โตก็ยังอยากอ้อน
เอาขี้ไก่มาแลกผักแม่นบ่
เทียบมากินอยู่นี้ ผักหอมป้อมกัน เอาอยู่บ่หอมป้อม
ไปเลยสเปซเอาเลยค่ะ
ได้ยินบ่
นี่ก็ว่าเพื่อละกำหอมป้อมหั่น
หาไม้ซื้อให้เลยค่ะ
บ่ บ่ให้ซื้อดอก เว้าหยอก
โอ้ย เว้าหยอกกัน
เว้าหยอกกัน
คนแพ้กันเลยจริง เว้าหยอกกัน
โย่ 70 นี่ข่อยก็บ่เอา ข่อยก็มีคือกันหั่นล่ะ
ก็มีคือกันหั่นล่ะติ
เออ ข่อยก็เทื่อบ่เอา ข่อยเว้าซื่อ เว้าหยอกก็ได้ ข่อยก็ได้ เป็นอดีได้คนเฮา
ต่ออายุได้แล้วอย่างนี้
เว้าหยอกก็ได้ติ สิเอา 70 มาแลกผักบ่ติ สิเอาขี้ไก่ 70 มาแลกผักบ่ติ
น้อยเอ้ย ยังว่าสิยิ้มใส่กันยากได้คน
โอ้ย เว้าไปเนาะ มันเทื่อมันก็เป็นอารมณ์นะ อารมณ์ยามบ่อยากยิ้มมันก็บ่ยิ้มนะ มันเครียดอยู่ได้
อารมณ์บ่เว้าก็บ่เว้าเด้ติ
ลืมซะเด้อ
อารมณ์อยากเว้าก็เว้าเลยติ อารมณ์อยากเว้าก็เว้าเลยติ
เบิ่งทางบ้านอากาศเขาเจ้าสั่งเขาเป็นแถวเด้อ
มาหยัง ขี้ไก่บ่ ติ
อะไร พี่น้องทางอากาศป่าลูกค้าข่อยเด้อ หัวสะพานขึ้นไปนี่แม่นเบิด
เป็นหยังคือสั่ง
พอแล้วก็ออกไปแล้ว
ว้าย
เพิ่นว่าหาขี้ไก่แล้ว เอาเพิ่นเอาบ่เก็บ
บ่แม่น มันกินบ่เบิด หากินเฮือนก็บ่ได้อยู่
ไปซะยาย
ข่อยต้มดอกแคข่อยให้เอา
เพิ่นน่ะต้มดอกแคซะ ให้เอาขี้ไก่ <laughs> เอาขี้ไก่มาแลกเอาเด้อ บ่เอา
ข่อยสิเก็บดอกแคมาให้เจ้าเด้อ ปุ๊บ โอ้ยน้อยปุ๊บ เป็นปุ้มอยู่
ผู้ใดผักบัวกับผู้ใดยาย
ลวกหนึ่ง ลวกหนึ่งแล้วมาเอาผงชูรสใส่ เอา
ผู้ใดผักแพว โอ้ ผักแพว
เกลือโรย
ผักอัน ผักบัวผู้ใดผู้ เออ อันนี้ผักกาดอัน 70 ซะพุ่นเนาะ <laughs> ทางนี้ เอามาแล้ว เอาผักแล้วทางนี้ก็ดี นี่
150
เฮฮา เฮฮาปาร์ตี้
ผู้บ่เชื่อก็บ่เชื่อ
เฮฮาปาร์ตี้
บ้ายายวีว่า
บุญไผบุญมันสัญญาย บุญยายเพิ่นได้หลายเด้ ถืกหลายเนาะ ก็สิได้หลายนี่ทั้งล่างทั้งบนนี่แหล้ว บุญไผบุญมันก็ดี บุญมาวาสนาส่งเลย เข้าหน่อยเข้าหลาย ถืกหน่อยถืกหลายเนาะ หมากกะทันบ่ยาย เอาหมากกะทัน ต้นมะแข้งเพิ่นกำลังออกดอก ต้นมะแข้งเพิ่นก็ดี แล้วเก็บอันมัมบารีกะ มัมบารีก็มี เบิดแล้วบ่ โอ้ มันหล่นเบิดแล้ว มันหล่นเบิดแล้วอันนี้ หล่นเบิดแล้วดอกอันนี้ เนาะ มื้อนั้นมาเต็มต้นหนึ่ง เออ เต็มต้นหนึ่งมามื้อนั้น บ่ได้มีเวลาปลูกติ ไปเกี่ยวข้าวพุ่นนะ <laughs> บอก อีไส
หน้ามันน้อย หน้าคอกหมูนะ
โอ้ติ
เออ แล้วจ้างคน
บ่
อันได้หกเจ็ดคน เออ แล้วเกี่ยวคาดเดียว
เออ
เก็บเอาดอกไม้ ดอกไม้
แล้วจะเอาไปหว่านก่อน หาฮอดคริสต์มาสหามันอัน
ว่าสั้นแล้วก็สิหดไว้
มันขึ้น ฮอดคริสต์มาสหามันขึ้น เอาทั้งดอกแห้งดอกบ่แห้ง เออ แต่นี่ฮอดคริสต์มาสก็สิขึ้นเลยเนาะ อันนี้คือสีส้ม มันจะมีสีเหลือง ฮะ เออ
เอาโลกเมื่อคืนนี่ เสียงมื้อนี้มันมีจักอัน เอาหินมาส่งให้เบิด
อะไร
นั่นเลย เครื่องปรุงเขาเลย เจ้าก็เห็นทั่ววัน สายเขาแสงเบิ่ง
<laughs>
มื้อนี้บ่มี เอาขี้ดินมาส่งให้เบิด เขาเนาะ มันก็เอาอันไม้ไปเต็งไว้ให้เยอะก้อนหินก้อนหนึ่ง เพื่อไม้เอาอีกได้
ไปเลย ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า